ก็นะจัดของขวัญแล้วก็นั่งดูดวงกันคนละหนึ่งคำถามนะ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะว่าตอนนี้เศรษฐกิจอ่ะมันบอกว่าคนไทยที่อยู่ในระดับกลางอ่ะ ถ้าได้ศึกษาระบบเศรษฐกิจตอนนี้ก็คือว่าภัยเศรษฐกิจตอนนี้มันแรง แรงถึงขั้นบอกว่า ภัยเศรษฐกิจตอนนี้มันแรงถึงขั้นว่าคนระดับกลางจะลงระดับล่างเนี่ยจะอยู่มี5 ล้านคน อย่างว่าดูข่าวเมื่อเช้ามันก็มีความรู้สึกว่าตกใจเหมือนกันนะว่า เดี๋ยวนี้คนไทยรู้สึกว่าจะจนลงเพราะภัยเศรษฐกิจมันแรงขึ้น แต่คนก็ยังไม่เข้าใจว่าเรื่องมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากภัยสงครามรอบทิศที่เป็นอยู่ตอนนี้ มันก็มีความรู้สึกว่าต่อไปอ่ะถ้าภัยเศรษฐกิจมันแรงอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงดีเนาะ มันก็เหมือนว่าการเก็บเงินหรือการประหยัดกินประหยัดใช้ในปัจจุบันของเราเนี่ยมันก็จำเป็น แต่จำเป็นต่อชีวิตเราจริงๆนะ ว่าชีวิตของพวกเราเนี่ยมันในนี่มันนับวันเนี่ย ภัยเศรษฐกิจมันแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นและการลงทุนเดี๋ยวนี้มันก็เป็นการลงทุนแบบหลอกลงทุนเป็นส่วนใหญ่ นะ การหลอกลงทุนเนี่ยตอนนี้มันก็มีแบบหลายแบบ แต่ว่าถ้าเราใส่ใจดีๆนะก็จะรู้ว่าการลงทุนปัจจุบันเนี่ย น้อยมากเลยที่จะลงทุนแล้วจะได้กำไรเต็มเต็มแบบเต็มเต็ม speed นะ มันก็เหมือนกับว่าถ้าบริษัทขายตรงอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้มันมีเยอะมากเลยไอการเรียกว่าแชร์ลูกโซ่นะแชร์ลูกโซ่หรือว่าการที่เรียกว่าแชร์แบบว่าต้องลงเงินก่อน ถ้าอย่างนั้นนะคิดนะค้าขายทุกวันนี้มันก็ไม่ค่อยจะดีเหมือนก่อนแล้ว ภัยเศรษฐกิจมันก็แรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้น นะอ่ะใครจะถามอะไรก็ถามมาถ้าจะดูดวงนะ อันนี้ก็ถามเรื่องดูดวงเรื่องทั่วไปแต่ก็มีคนถามว่า แล้วชีวิตคนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะตอนนี้ภัยเศรษฐกิจเนี่ยมันแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆพอมันแพ้แรงขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้คนบีบให้คนแบบลำบากมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วคนแต่ที่ฟังนะว่าคนชั้นกลางจะลงไปอะไรนะคนชั้นสูงจะลงมาคนชั้นกลางเนี่ยมีถึง5 ล้านคนอย่างนี้มันก็น่าคิดนะว่า ภัยเศรษฐกิจมันก็ใกล้พวกเราเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถึงได้บอกนะช่วงนี้เก็บเงินกันไว้นะพยายามอย่าลงทุนอะไรกันมากเพราะการลงทุนตอนนี้มันไม่ได้กำไรอะไรมากมายขนาดนั้น นะ มันไม่มีทางจะลงทุนแล้วได้กำไรสูงเหมือนก่อนมันเป็นไปได้ยาก อ่ะมาเข้ามากันแล้วก็จะถามดวงก็ตั้งคำถามมาจัดของขวัญมาแล้วตั้งเป็นคำถามเข้ามาแล้วกันนะ ก็อย่างที่บอกอ่ะ ผมพยายามบอกหลายครั้งแล้วถึงเรื่องการลงทุนและการดูอะไรที่มันเป็นกระแสถ้ามันแรงมากเกินไปอ่ะ มันก็จะทำให้ทรุดเร็วคือมันส่วนใหญ่มันเป็นการหลอกลงทุนนะ ปัจจุบันเนี่ยที่ดูไปดูมาน่ะมันเป็นการหลอกลงทุนซะมากกว่า